รอบนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ค่อยไป สอบปลายภาคมันอาจจะเรียนได้ไม่หมดเนาะ เอาแค่บางส่วน ทีนี้ในบทที่4นะคะจะเป็นเรื่องของ ประชากรและตัวอย่างนะฮะ <coughs> บทนี้จะมีทั้ง ความจำแล้วก็ทั้งคำนวณเนาะ อ่ะเรามาดูฮะว่าเอ๊ะความประชากรและตัวอย่างมันเป็นยังไง ทีนี้เนี่ยประโยชน์ของบทนี้นะฮะก็คือเวลาที่เราจะ ทำ โครงการต่างๆนะฮะถ้าเราเห็นพี่ๆที่เขาทำงานไปแล้วเนี่ย ที่เขาจะทำโครงการหรือเขาจะทำวิจัยหรืออะไรก็ตามแต่ที่ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะต้องรู้ก่อนฮะว่าเขาจะไปทำโครงการหรือทำโปรเจกต์หรือการรณรงค์หรือทำอะไรพวกนี้ กับใครกับพื้นที่ไหน ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ ในสิ่งที่เราสนใจนะเราจะเรียกมันว่าประชากร ดังนั้นเนี่ยประชากรในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นประชากรของประเทศไทยประชากรของ สกลนครหรือประชากรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ในบทนี้นะฮะคำว่าประชากรคือสิ่งที่เราสนใจฮะ เราสนใจประชากรที่สัมผัสกับ ฝุ่นควันหมอกควันที่เป็นจากไฟป่าที่ภาคเหนืออย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องไปดูฮะว่าพื้นที่ไหนบ้างที่มันมีไฟป่าเกิดขึ้นก็ตรงนั้นแหละฮะเราก็จะเรียกประชากรที่เราสนใจนะคะมันก็จะระบุลงไปว่าเป็นใครเป็นคนหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยประชากรในทางสถิติหรือในทางด้านงานวิจัยเนี่ย เป็นไปได้หมดเลยนะฮะจะเป็นคนก็ได้จะเป็นสัตว์ก็ได้นะฮะหรือจะเป็น specimen หรือจะเป็น เขาเรียกอะไรฮะอย่างเช่นหนูไป เก็บตัวอย่างน้ำมาเนี่ยฮะน้ำทั้งหมดแหล่งน้ำทั้งหมดของหนูเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าประชากรดังนั้นประชากรเป็นอะไรก็ได้ที่เราสนใจกำลังอยากจะศึกษา จะเป็นอากาศก็ได้ฮะแต่จะเป็นอากาศที่เป็นองค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ต้องถูกกำหนดขึ้นมาพูดง่ายๆเราต้องรู้ก่อนว่าเราสนใจที่จะศึกษาอะไรสนใจที่จะศึกษาอะไรดังนั้นมันเป็นไปได้หมดเลยหรือจะเป็น ฝักบัวชำระในห้องน้ำทั้งม.เกษตรสกลนครเราก็ได้ฮะเราก็เรียกว่าประชากร เราก็เรียกว่าประชากรหรือจะเป็นลูกบิดในประตูห้องน้ำ ของหรือประตูทุกๆประตูในม.เกษตรสกลนครก็ได้ฮะอันนี้เราก็ถูกเรียกว่าประชากรดังนั้นเนี่ย เวลาเรานับมันมีกี่ลูกบิดล่ะเพราะเราจะไปสวอปเอาเชื้อมาเพาะเนี่ยเพื่อเราอยากจะดูว่ามันมีอีโคไลอยู่ตรงนั้นเนี่ยหรือมันมีซัลโมเนลลาหรือมันอีโคไลหรือซัลโมเนลลามันจะเยอะกว่าตอบได้เลยว่าอีโคไลเยอะกว่า แต่จะเป็นอีโคไลที่ก่อโรคในร่างกายเราได้หรือเปล่าปริมาณมันจะถึงหรือเปล่าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยความชุกของการพบเชื้ออีโคไลตามลูกบิดประตู ของห้องเรียนและห้องน้ำในมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็สามารถศึกษาได้ดังนั้นประชากรเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ในเนี้ยอาจารย์ก็บอกนะฮะต้องบอกลักษณะให้ชัดเจนช่วงเวลาด้วยสถานที่ด้วยที่ไหนล่ะ มหาวิทยาลัยอย่าให้เขาต้องถามต่อฮะบอกไปเลยอย่าให้เขามันอย่าเป็น <coughs> เขาเรียกอะไรฮะหนูจะทำที่ไหนในคนค่ะอย่างเงี้ย ต้องถามต่อคนไหน อ๋อคนแก่ จะต้องถามอีก จังหวัดไหนสกลค่ะตอบสั้นๆอ่ะนิสิตแบบนี้มันดูเหมือนคนไม่ค่อยได้เรียนหนังสือหรือไม่ค่อยได้มีความรู้ที่เรียนองค์ประกอบพวกนี้มาดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะตอบหรือให้ข้อมูลอะไรเนี่ยเราให้ข้อมูลทีเดียวไปให้ชัดอย่ารอให้เขาถามทีละคำ ข้อดีมันดูน่ารักคุยขุอะแต่ว่าไม่มีใครอยากได้คนแบบนี้ไปทำงานฮะ ไม่มีใครอยากได้คนแบบนี้ไปทำงานแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นลักษณะนิสัยเราก็ตามเช่น ก็เป็นคนพูดสั้นๆนะคะ ได้เอาไว้พูดกับเพื่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นลักษณะการทำงานนิสิตต้องฝึกเพราะไม่งั้นเราจะคือช้อยสุดท้ายในการที่เขาจะเลือกเราเข้าไปทำงานเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันมีคนอื่นฮะที่ไม่ได้เรียนเก่งมากแต่การให้ข้อมูลหรือการอะไรพวกนี้ฟังก์ชันมันดีกว่ามันใช้งานได้ดีกว่าดังนั้นเนี่ยตอบทีเดียวตอบยาวๆฮะอย่าค่อยๆบอกทีละอย่าง มันน่ารัก มันดูน่ารักถามเขาก็คุยไปหัวเราะไปแต่ว่าถามว่าเขาจะเอาเราไปเอาไปจ้างไหมอ่ะไม่ ฟังก์ชันต่ำ ถ้าในระดับปริญญาตรีนะ อันนี้นะฮะประชากรลองอ่านดูนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกด้วยว่า <coughs> หลักเกณฑ์คัดเลือกประชากรที่เราสนใจเป็นยังไงนะฮะ หรือเป็นลักษณะแบบไหนเราสนใจใครนะฮะดังนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ต้องระบุให้ชัดเจนแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะไปเก็บข้อมูลกับใครที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรนะฮะเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยความเป็นไป ได้ฮะเช่น สมมุติที่อาจารย์ยกตัวอย่างหนูจะไปสวอปลูกบิด ประตูทั่วมอเกษตรเนี่ยทุกๆตึกทุกๆห้องเนี่ยเป็นไปได้ไหม สมมุติหนูมีนักวิจัยอยู่แค่3คนกลุ่มหนู เป็นไปได้ยากฮะ แผ่นเพลทงบประมาณที่จะซื้อเหล่านี้อาจจะไม่เพียงพอดังนั้นน่ะหนูก็ต้องสุ่ม วิธีการสุ่มก็จะมีทฤษฎีของมันในการสุ่มอีกฮะสุ่มเพื่ออะไรฮะสุ่มเพื่อให้ได้ตัวอย่าง เพื่อให้ได้ตัวอย่างแทนที่หนูจะสวอปลูกบิดทั้งมอเลยหนูก็สุ่มฮะ ที่อาคาร20มีอยู่4ชั้นหนูก็สุ่มฮะชั้นที่1สุ่มได้ห้องอะไรฮะชั้นที่2สุ่มได้ห้องอะไรชั้นที่3สุ่มได้ห้องอะไรชั้นที่4สุ่มได้ห้องอะไรดังนั้นเนี่ยหนูก็จะถูก สุ่มอาคาร20ได้แบบนี้ละอาคาร2ก็ไปสุ่มนะฮะอาคาร7ดังนั้นเนี่ยหนูก็จะไม่เปลืองเวลามากแล้วหนูก็จะไม่ได้เปลืองงบประมาณในการซื้อน้ำยาหรือระยะเวลาในการเพาะเชื้อหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะดังนั้นเนี่ยตัวอย่างทั้งหมดหรือลูกบิดทั้งหมดก็จะมาจากประชากรก็คือลูกบิดทั้งหมดนั่นเองดังนั้นตัวอย่างก็จะเป็นสับเซตของ ประชากรนะฮะ เราถามว่าเราไปทำไปเพื่ออะไรฮะ เพราะถ้าเราไม่มีการสุ่มฮะเราก็จะไม่รู้ว่าลูกบิดที่เราสุ่มมาเนี้ยมันเป็นตัวแทนของ ประชากรหรือเปล่าถามว่าทำไมเราถึงจะพูดว่ามันเป็นตัวแทนเพราะเวลาที่หนูทดลองหรือศึกษาออกมาปุ๊บเนี่ยหนูก็ต้องสรุปในภาพรวมฮะว่าลูกบิดประตูในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยฮะเราเรียกว่าตัวแทนของประชากรก็ตัวแทนลูกบิดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ถามว่า คุณได้สวอปทุกอันไหมล่ะก็ไม่แต่คุณต้องบอกให้ได้ฮะไม่ใช่ว่าก็เรียนห้องนี้ก็อยากสุ่มห้องนี้ อ้าวแล้วห้องที่คุณไม่เรียนคุณไม่สุ่มเหรอ ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกโดยการที่เราอยากจะเอาตามที่เราสะดวกอย่างเดียวเราเรียกว่าผู้วิจัยมีอคติหรือมี bias ในการทำงานนะไม่ได้หมายความว่ามีอคติไปโกรธประตูหรือไม่ชอบตึกนั้นตึกนี้ไม่ใช่นะนิสิต เนาะทำเพื่ออะไรฮะภาพข้างล่างเนี้ยจะบอกเราฮะว่าการที่เราบอกว่าเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาเนี่ยเพื่อสรุปอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากรเนี่ยเราเรียกว่า inference to population ฮะ inference to population การสรุปอ้างอิงไปยังประชากรมีอยู่2แบบนะคะก็คือการประมาณค่าประชากรแล้วก็การทดสอบ สมมุติฐาน วิธีการมีอยู่2แบบการทดสอบสมมุติฐานเนี่ยจะไปอยู่บทที่5นะฮะดังนั้นในบทที่4เนี่ยจะพูดถึงการประมาณค่าประชากรก่อนถามว่าอ้าวแล้วมันเป็นยังไงล่ะ <coughs> ดูภาพนี้นะ คำว่า ประชากรหรือ population นะฮะ เป็นภาพที่ อยู่มุมซ้ายบนสุดเลยฮะ ทีนี้เราต้องสุ่มเลือกฮะ เราต้องสุ่มเลือกเพราะเราทำได้ไม่หมดฮะเราทำได้ไม่หมดเราเรียกว่า random selection แต่ว่าการสุ่มเนี่ยมีหลายแบบเดี๋ยวค่อยไปอ่านนะฮะ เราก็สุ่มนะฮะ สุ่ม เพื่อให้มันได้ความหลากหลายได้ความกระจัดกระจายดังนั้นถ้าเราไม่สุ่มเราไม่เลือกมาอย่างมีกฎระเบียบหรือกฎเกณฑ์ตามทฤษฎีเนี่ยสิ่งที่หนูได้ขึ้นมาก็คือแทนที่หนูอยากจะได้ข้อมูลมีการแจกแจงเป็นแบบปกติเนี่ยข้อมูลหนูจะไม่ปกติละข้อมูลหนูยังจะไปกองฮะ ถ้าตึกทางด้านสาธารณสุข สมมุติหนูไป ตรวจลูกบิดในห้องแลบอะฮะที่มันเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์อะฮะ มันก็ยากที่จะไปพบเชื้อเหล่านี้ฮะเพราะมันถูกฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์หรือในห้องนั้นมันเต็มไปด้วยพวกนี้อยู่ละแต่ห้องน้ำฮะหนูไม่ไปเก็บ อีโคไลมันก็ต้องเต็มไปอยู่แล้วถามว่าใครจะเอา แม่บ้านจะเอาแอลกอฮอล์ไปเช็ดหรือเปล่ามันก็ไม่เพราะว่าการใช้ประตูพวกนั้นน่ะมันมีค่อนข้างสูงกว่าดังนั้นโอกาสพบเชื้อก็จะค่อนข้างสูงกว่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกฮะห้องทำงานห้องเรียนห้องน้ำก็สุ่มออกมาฮะเพื่อให้ได้ตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดี ผลของเราก็จะมีความน่าเชื่อถือก็จะไม่มีใครบอกว่าอ้าวทำไมหนูไม่ไปเก็บตรงนั้นล่ะอ้าวทำไมหนูเก็บแค่นี้ล่ะถ้าเราตอบได้อย่างมีหลักวิชาการฮะ ทุกอย่างจะ smooth มากแล้วเราก็ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะนะฮะทีนี้เวลาเราคำนวณออกมาค่ะนิสิตถ้าเราคำนวณค่าที่ออกมาจากประชากร population หาค่าเฉลี่ย หาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใดๆก็ตามพวกนี้ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยที่เราเรียนผ่านไปนะฮะใช้สูตรเดียวกันหมดเลยแต่สัญลักษณ์ที่ใช้จะไม่เหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นค่าเฉลี่ยของประชากรสัญลักษณ์เราจะใช้แทนด้วยตัวมิว ถ้าเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรเราจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัวซิกมา ถ้าเป็นค่าสัดส่วนของประชากรเราจะใช้แทนด้วยตัวพายหรือบางทีก็จะเห็นว่าใช้แทนด้วยตัว p ใหญ่นะฮะ p ใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฮะ ซึ่งพวกนี้น้อยฮะที่เราจะไปเก็บมาได้แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือจากตัวอย่างนี่แหละเวลาหนูไปเก็บข้อมูลหนูไปสุ่มน้ำสุ่มอะไรก็ตามแต่ฮะ เรามาคำนวณเราได้ค่าเฉลี่ยออกมาดังนั้นค่าเฉลี่ยของหนูที่คำนวณออกมาหนูจะออกมาเป็นค่า x bar ฮะ มันคือสูตรเดียวกันกับตัวมิวนั่นแหละแต่สัญลักษณ์ที่ใช้ไม่เหมือนกันเพื่อให้รู้ว่าข้อมูลที่เรากำลังคำนวณนั้นน่ะได้มาจากไหนถ้าข้อมูลนั้นเราได้มาจากตัวอย่างเราก็จะใช้แทนด้วย x bar แต่ถ้าข้อมูลนั้นเราได้มาจากประชากรเราก็ใช้แทนด้วยตัวมิวแค่นี้เองฮะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถ้ามาจากตัวอย่างก็ใช้เป็น s หรือ sd ส่วนสัดส่วนก็จะใช้เป็นแทนด้วยตัว p เล็กนะฮะตัว p เล็ก ดังนั้นค่าพวกนี้ค่ะเราเรียกว่าค่าสถิติ ค่าสถิติคือค่าที่คำนวณได้มาจากตัวอย่างทีนี้ที่บอกว่าอ้างอิงไปยังประชากรฮะคือค่าเหล่านี้ค่ะ ควรจะสามารถอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากรหรือมีค่าใกล้เคียงกับค่าพารามิเตอร์เหล่านี้ดังนั้นมิวซิกมาพายเราเรียกมันว่าค่าพารามิเตอร์ยิ่งค่าเหล่านี้คำนวณออกมาได้ใกล้เคียงกับค่าพารามิเตอร์หรือค่าที่มาจากประชากรได้ก็ยิ่งดีฮะเราจึงบอกว่าการที่ได้ตัวอย่างมานั้นน่ะ มีการคำนวณขนาดตัวอย่างมีการสุ่มตัวอย่างมาจากประชากรดังนั้นตัวอย่างทั้งหมดจึงเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรรู้ได้ไงเป็นตัวแทนที่ดีฮะค่าที่คำนวณออกมาเนี้ยควรจะเอาไปใช้ได้ในประชากรทั้งหมดจริงๆไม่ควรถูกระบุเฉพาะกลุ่มถามว่าถ้าข้อมูลถูกระบุเฉพาะกลุ่มจะเกิดอะไรขึ้นสมมุตินะฮะว่า ทั่วโลกเลยสหรัฐเนี่ย ผลิต ATK ออกมาแล้วก็ไม้ปลาย ตัวพันสำลีเนี่ยเขาทำมาอันใหญ่มากเลยเพราะว่า พวกยุโรปเนี่ยมันตัวใหญ่ รูจมูกมันใหญ่กว่าเราเขาทำอันใหญ่มาก เขาก็ใช้กับเฉพาะของเขาดังนั้นเนี่ย sensitivity หรือน้ำยาหรืออะไรพวกเนี้ยสมมตินะฮะสมมติเขาก็ใช้ได้กับเฉพาะของเขากลุ่มเฉพาะยุโรปกลุ่มเฉพาะ กลุ่มแบบนั้นเลย ไม่ผลิตเผื่อเราเลยถามว่าสมมุตินะฮะถ้าเขาทำการทดลองเขาไม่ได้ทำเผื่อเราเลยเอเชียแบบเราจะทำอะไรได้ฮะ เราทำอะไรไม่ได้ฮะ วัคซีนทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ผลิตอะไรเองจนเขาผลิตกันจนไม่รู้จักกี่ล็อตละเราก็เพิ่งจะมาค้นพบว่าอ๋อฉันผลิตได้นะ ถามว่ามันก็ไม่ทันละ ถ้าเหล่านี้ฮะการทดลองต่างๆไม่สามารถที่จะอ้างอิงไปยังกลุ่มประชากรทั้งหมดเช่นทดลองในคนก็ต้องใช้กับคนทั่วโลกได้ทดลองในหมาก็ต้องใช้กับหมาทุกๆสายพันธุ์ได้แต่แตกต่างกันที่ปริมาณสารคำนวณในเรื่องของน้ำหนักแค่นั้นเองอย่างเงี้ย มันจึงมีประโยชน์ฮะมันจึงมีประโยชน์แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยก็ทำไปเถอะ ดังนั้นเนี่ยเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบเนี้ยค่าต่างๆมันจะถูกเอาไปใช้ไม่ได้จริงมันจะเอาไปใช้ไม่ได้จริงมันก็จะเป็นเอกสารที่เราทำรายงานให้ผ่านไปในแต่ละครั้งแต่ละรอบเฉยๆก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากนะฮะ ทีนี้มาดูประเภทของประชากรอย่างที่อาจารย์บอกฮะประชากรทั้งหมดเลยมันมีอยู่เท่านี้ลูกบิดทั่วมอเกษตรมีอยู่เท่านี้มีอยู่ 3,000 ลูกสมมุตินะฮะเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะไปสวอปทุกๆลูกบิดเนี่ย 3,000 ลูก ทำกี่วันน่ะ ก็ไม่เสร็จดังนั้นต้องสุ่มฮะสุ่มเพื่อให้ได้ตัวอย่างออกมา ดังนั้นตัวอย่างเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของประชากรตัวอย่างเนี้ยอาจจะน้อยกว่าหรืออาจจะเท่ากับประชากรเลยก็ได้ เมื่อไหร่ล่ะที่มันจะเท่ากับสมมุติฮะประชากร ในการผู้ป่วยที่เป็นโรคมาลาเรียฮะโรคมาลาเรียทั่วประเทศไทย มีอยู่20คนเอง ถามว่าถ้าจะทำการทดลองในเคสที่เป็นผู้ป่วยมาลาเรียที่มีอยู่20คนเนี่ยจำเป็นต้องสุ่มเพื่อหาตัวอย่างไหม อาจารย์มองได้เลยว่าไม่จำเป็นเพราะผู้ป่วยมาลาเรียมีอยู่แค่ ทั้งหมดประเทศมีอยู่20คน แล้วเราจะทำการทดลองอะไรบางอย่างเพื่อรักษาเขาเนี่ยเราสามารถทำการทดลองได้ทั้งหมด20คนเลยดังนั้นเนี่ยตัวอย่างในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ก็จะมีขนาดตัวอย่างเท่ากับจำนวนประชากรเลย ข้อจำกัดที่เรามักจะเห็นส่วนใหญ่ก็คือ ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่พบได้ยากหาได้ยากข้อมูลมาลาเรียอย่างเงี้ยมีแค่20คนก็ทำทั้งหมดเลย20คนแต่ถ้าบอกว่าโหมีผู้ป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยอยู่ 3,000 คนทั่วประเทศถามว่าเราจะทดลองทั้งหมด 3,000 คนได้ไหม มันหลายวันฮะถ้า20คนอาจจะแค่วัน2วันก็เสร็จละแต่ 3,000 คนเมื่อไหร่จะเสร็จฮะดังนั้นจึงมีการสุ่มตัวอย่างขึ้นมาดังนั้นตัวอย่างเนี่ยอาจจะน้อยกว่าประชากรหรืออาจจะเท่ากับก็ได้แล้วแต่เรื่องและโรคนั้นๆนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยเห็น มีน้อยฮะนอกจากเขาเรียกว่า rare disease หรือโรคที่พบได้ยาก โรคที่พบได้ยากเท่านั้นนะฮะตัวอย่างก็ถึงจะเท่ากับประชากรที่เราสนใจที่จะศึกษานะฮะข้อดีของการเลือกตัวอย่างก็คืออย่างที่บอกฮะไม่ได้มีตังค์เยอะลดค่าใช้จ่ายในการเก็บรวบรวมข้อมูล เพิ่มความถูกต้องฮะข้อมูลเก็บมาเป็นพันเป็นหมื่นเลยกว่าจะกรอกข้อมูลเสร็จฮะ error เยอะเลยฮะ error เยอะเลยดังนั้นเนี่ยเก็บมันประมาณพอดีเดี๋ยวท้ายๆบทจะมีเรื่องของการรู้ได้ไงว่าขนาดตัวอย่างของเราอ่ะจะต้องมีจำนวนกี่คนนะฮะมันจะมีวิธีการคำนวณอยู่ดังนั้นเนี่ยข้อมูลเราก็จะเพิ่มความถูกต้องมากขึ้นไม่ต้องเก็บข้อมูลเป็นแสนเลยนะฮะไม่ต้องเปลืองเงินเพิ่มความถูกต้องให้ข้อมูลนะฮะ ได้ข้อมูลเร็วฮะได้ข้อมูลเร็ว ได้ข้อมูลเร็วข้อ3เนี่ยก็หมายถึงเทคนิคการเลือกตัวอย่าง ก็คือการสุ่มนั่นแหละฮะ เราก็สามารถที่จะเอามาแปลผลแล้วก็สรุปได้ว่าเอ้ยเรามีการสุ่มแบบไหนดังนั้นน่ะตัวอย่างของเราเนี่ยถูกสุ่มมานะด้วยวิธีการแบบนี้ดังนั้นเนี่ยผู้วิจัยจึงมีความเชื่อว่า ก็สามารถที่จะนำผลเนี้ยสรุปอ้างอิงไปยังประชากรเป้าหมายได้นะฮะ เรามาดูฮะว่าเอ๊ะ พอเราได้ค่าอะไรต่างๆออกมาเหล่านี้แล้วนักสถิติหรือโดยทั่วไปเนี่ยในเรื่องของการดูว่าข้อมูลของเราที่ได้มาเนี่ย มันจะเอาไปประมาณค่าได้จริงๆหรือเปล่ามันจะไปประมาณค่าได้จริงๆหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นว่า ไอ้ค่าที่เราถูกประมาณค่าโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าการฉีดวัคซีนโควิดของเราเนี่ยมันควรจะฉีดที่2เข็ม3เข็มหรือ5เข็มกันแน่ พวกเรายังไม่เคยถูกเจาะเลือดถูกไหมฮะไม่เคยถูกเจาะเลือดเลย อ้าวแล้วกระทรวงรู้ได้ไง เขามีการศึกษา เรื่องเหล่านี้ฮะแต่ว่าเราไม่ถูกสุ่ม เราไม่ถูกสุ่มแล้วก็เราไม่ได้ถูกเป็นอาสาสมัคร ดังนั้นนะมันไม่ได้ถูกสุ่มมาที่เราดังนั้นเขามีการทำการทดลองพวกนี้ละเขาก็ไปเทสดูฮะว่าคนที่ฉีดวัคซีน ซีโนแวค2เข็ม ก็ไปตรวจฮะ3เดือนก็ไปเจาะเลือดมี IgG เท่าไหร่ IgM เท่าไหร่6เดือนไปตรวจเลือดฮะ IgG เท่าไหร่ IgM เท่าไหร่เสร็จปุ๊บก็ลองเทียบดูว่าอ้าวแล้วไฟเซอร์2เข็มล่ะ IgG เท่าไหร่ IgM เท่าไหร่ก็ เจาะเลือดอย่างเงี้ยฮะเพื่อดูภูมิคุ้มกันระดับภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บก็อ่ะทีนี้ลองดู3เข็มอ้าวเฮ้ย3เข็มเนี่ยเขาถึงเรียกมันว่าเข็ม booster ฮะเพราะว่า2เข็มปุ๊บเนี่ยระบบแอนติบอดีในร่างกายเราเนี่ยเริ่มลดลงละ เพราะวัคซีนที่เรารับเข้าไปเนี่ยมี2ประเภทคือเชื้อเป็นกับเชื้อตายดังนั้นเนี่ยคนที่รับเชื้อตายจะเป็นยังไงคนที่รับเชื้อเป็นเนี่ยเข้าไปในร่างกายก็คือพวกที่มีหนามเนี่ยเข้าไปในร่างกายพวกเนี้ยเชื้อไวรัสพวกเนี้ยมันจะไปทำอะไรกับร่างกายดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกันเขาก็มีการทดลองพวกเนี้ยฮะก็มีการประมาณค่าแอนติบอดีประมาณค่า อิมมูโนกลอบูลินที่เป็น IgG ก็ตาม IgM ก็ตามจากค่าวัคซีนต่างๆแล้วก็จึงประกาศเป็นนโยบายออกมาให้เราได้รู้ว่า คุณควรจะมี booster นะเข็มที่3นะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการศึกษาว่าอ่ะ3ก็พอละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เริ่มจะมี4แต่อาจารย์ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะไปสิ้นสุดที่กี่เข็มกันแน่ อันนี้ก็แล้วแต่ฮะเนี่ยก็เป็นการ ประมาณค่าอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ แล้วเขาก็มาใช้กับเรานั่นแหละว่าคุณควรไปฉีดวัคซีน6เดือนแล้วคุณต้องฉีด คุณฉีด30วันเลยไม่ได้ไม่งั้นร่างกายจะเกิดคลอตบัตหรือเลือดแข็งตัวเป็นจุดแล้วก็ นอนหลับแล้วก็ตายไปเลย ก็คือเส้นเลือดอุดตันหรืออะไรก็ตามแต่พวกนี้ฮะมีการศึกษาทั้งหมดเลย แล้วก็จึงใช้ค่าทั้งหมดที่ถูกการทดลองนั้นมาประมาณค่าแล้วถูกใช้กับประชากรทั้งประเทศนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูซิว่าการประมาณค่ามีกี่แบบ การประมาณค่ามีอยู่2แบบฮะการประมาณค่าแบบจุดเราเรียกว่า point estimation ใดๆก็ตามที่ถูกคำนวณออกมาแล้วได้ออกมาแค่1ค่า เราเรียกว่าการประมาณค่าแบบจุด point estimation นะฮะ ส่วนการประมาณค่าแบบช่วงเราเรียกว่า interval estimation interval แปลว่าช่วง estimation แปลว่าการประมาณค่า การประมาณค่าแบบช่วง เมื่อคำนวณออกมาแล้วฮะ เมื่อคำนวณออกมาแล้วจะได้ออกมา2ค่า เพราะคำว่าช่วงฮะ ช่วงอะไรที่ก็ตามที่เป็นช่วงมันก็ต้องรู้ค่าต่ำสุด แล้วก็รู้ค่าสูงสุด ดังนั้นเนี่ยปริมาณข้อมูลหรือค่าของข้อมูลเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่มีค่าต่ำสุดไปจนถึงค่าต่ำสุดไอ้ค่าสูงสุดนะฮะ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของตัวประมาณค่าที่ดี จริงๆเนี่ย